อ้ายเชื่อมั่นในคำสัญญาของน้องเด้อ
ก็เสื้อแล้วเนาะ เว้าให้ฟังได้บ่เป็นหยังน้อน้องคือเศร้าแท้ นั่งคอตกแท้แสหัวใจเป็นแผล สั่นบ่
บ่แม่นดอกอ้ายขอบคุณหลายๆแค่น้ำตา
กินอีกบ่ล่ะ
คลอจากผู้ชายบ่ฮู้จักพอให้น้องคิดต่อว่าเขา สิดี
อ้ายเข้าใจแล้วล่ะ แต่น้ำตาบ่คือคำเว้า ได้ข่าวบ่กินฮอดเขาย้อนผู้บ่าวลูกสายเศรษฐี
อ้ายเอ๋ยน้องขอโทษอีหลีถ้าเลือกฮักใหม่ บ่เป็นจังซี่ดอกในหัวใจ
พอสิเริ่มใหม่ ได้บ่ คิดว่า เงยหน้าขึ้นมา อ้ายสิเช็ดน้ำตาให้
สิบ่ตีสันบ่ คนที่มีแต่เอาหัวใจ
ลานางเอ๋ยเจ้าอย่าไปคิดหยังหลายหูบ่หัวใจอ้ายให้อภัยเจ้าทุกเวลา
อ้ายเอ๋ยขอโทษเด้อหัวใจ ผ่านมาบ่แนมเห็นอ้ายบ่มีความหมายอยู่ในสายตา
บ่เป็นหยังดอกพอหัวใจของอ้ายนี่นะ มันเจ็บจนชา ก็ย้อนว่าฮักเจ้าแหงหลาย
น้องก็บ่ฮู้ตอนนั้นน้องตาบอดไป สิลองถามหัวใจ พอสิเริ่มใหม่ได้บ่
เรื่องที่มันผ่านมาให้มันผ่านไปซะเนาะล่ะเนาะ มาเริ่มต้นใหม่กับอ้ายซะเนาะ
ที่ผ่านมาน้องต้องโทษอ้ายอีหลีเด้อสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
พอสิเริ่มใหม่ ได้บ่ คิดว่า เงยหน้าขึ้นมา อ้ายสิเช็ดน้ำตาให้
สิบ่ตีสันบ่ คนที่มีแต่เอาหัวใจ
ลานางเอ๋ยเจ้าอย่าไปคิดหยังหลา ฮู้บ่ว่าหัวใจอ้ายให้อภัยเจ้าทุกเวลา
อายเอ๋ยขอโทษเด้อหัวใจ ผ่านมาบ่แนมเห็นอายบ่มีความหมายอยู่ในสายตา
บ่เป็นหยังดอกบอกหัวใจของอ้ายนี่นา มันเจ็บจนชาก็ย้อนว่าฮักเจ้าแหงหลาย
น้องก็พอฮู้ตอนนั้นน้องตาบอดไป สิลองถามหัวใจ พอสิเริ่มใหม่ได้บ่
เจ้าลองถามหัวใจ พอสิเริ่มใหม่ได้บ่
น้องขอโอกาสอ้ายอีกครั้งหนึ่งได้บ่
เด็กน้อยเขาคุยกันแล้ว
กะเจ้าว่าเขาว่าคุยหยังกันกับมุกมุกมากมากคนละบ่ได้
คอยเข้าใจแล้ว เขาว่าสิเริ่มไม่กันบ่คอยยังถามอยู่เอาจังซี่
ฮะ
ลูกสาวกกเจ้าสิมาค่าหลายปานใด
หลายปานไหน
เออ
ไปกะว่าสิเอาหลายเติบอยู่นั่นแล้ว
เฮาจังไปตกลงกันเดี๋ยวนี้ย่านตั้งแต่ มารู้ตูนเป็ดเดอยากง่อยค้อนซ่อนไก่ตีนเปียตีนเปียง่อยได้กับบ่ถึงไปว่ากันอยู่เฮียนเรียกค่าดอง
แม่นอยู่
วางสั่นบ่
ว่าจะใช่ก็ได้พ่อเอา
พอเอาแม่มึง
ไปลามาเข้าไป
ไปล่ะไปแม่
นะ
แม่มึงก็จับข่อยกู
สิพา เออผู้เฒ่าเพิ่นมาท้าทายแล้วบ่แห้งแล้วล่ะไปซะ
เอาไปใส่คือว่าสีแตง
เอา อันนี้แต่งหากะคุยกัน
เอาญาติเจ้าสาวมาเลยเด้นี่แม่เจ้าสาวเด้นี่
ใส่แม่เจ้าสาว
นี่เด้
เอา
มันใส่สูทนั่นเป็นหยัง
เอามาใส่ชุดก็ทุ่มจะไปงานบวชเถอะ
บวชจะได้งานแต่ง
งานแต่ง
ว่าเห็นลูกชายกับลูกสาวติ
ไปลักเอาเงินเขา
ไปรับ
เอา
งานแต่ง
เอาคือว่าสิไปงานแต่งผู้แห่กองยาวมาจะใส่
ว่า
บ่ได้ไปแห่กองยาว
เออ
แห่ไปงานบวชเทียน
เอาเรื่องงานแต่งเนาะ มักอยู่ดี เอาของที่เนาะ บ่เอิ้นกันสร้างไปแต่เขากาเต็ม อันของพี่นี่มากบอก ของพี่จะได้เบิดมือ
แม่เอามาให้เราเนี่ยของพี่
เนี่ย
ซ่องเผาป้า
หนีลูกอันชอบกับป้าหนีลูก
เอาจักสามซอง
บ่ชอบ เรื่องความมักความหัก
จ้า
ผู้ชายผู้หญิงเขามากันเขาหักกันแต่งการแต่งงานแต่ว่าซุ่มกระเทยอยู่ที่ล่ะ
เป็นยังไงคะ
เขามีผู้เดียวอยากมาแต่งงาน
มันอยู่อะมันอยู่
ไม่
ไม่ฮอด8 นาทีหรอก
เดี๋ยวนี้
ซึ่งนี่โลกเขาจะเปิดมาแล้ว ตอนนี้สมรสเท่าเทียมก็มา
เหรอ สมรสเท่าเทียม
แมน
ผู้ชายก็สามารถแต่งงานกับผู้ชายได้
ถูกต้อง
ผู้หญิงก็สามารถเอากันกับผู้หญิงได้
ถูกต้อง
แล้วกระเทยกับท่อมเอากันได้
มันบ่เข้าใจมันบ่เข้าใจ
อันสมรสเท่าเทียมคือผสมเทียมบ่แม่
โอ้ย อันนั้นมันผสมมั่ว
เอาบ่ได้มาคือกันเลยค่ะ
คุณพลังบ้านฮักนะครับ
มึงอย่าเผลอก็แล้วกัน
เงา
อันสมรสเท่าเทียมผู้นั้นเป็นกรณีศึกษา
มันบ่อยู่มันเลย
แต่ว่า
สมรสเท่าเทียมผู้นี้เป็นกรณีตัวอย่าง
ต้องเฮ็ดแบบนี้ต้องนั่นนะ
เอาผู้ว่ามันควรเป็นอีกบอกเลยกันเนี่ย
เอาเดี๋ยวบุยบุยบุย เอาบุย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 
บุยอะไร
เจ้าเอาเมียดี
คุณอายนะครับ รอไปของเตยล่านะครับบัดนี้ครับ ขอบคุณอายนะครับขอบคุณไอ้เก่งนะครับไอ้เก่งไอ้เตยขอบคุณทีมบาร์เตอร์นะครับ อายคุณใต้ทั้งหลายนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นความรับคือไปนะ อันจะมาคือเสียงโลโซ่
เป็นยัง
ปล่อยพูดแล้วนะเข้าปล่อยผมก็คือเสียงโลโซ่ คือวงหินเหล็กไฟ
อันนี้คือกรณีตัวอย่างที่ดี เป็นกระเทยจะไปหามีความรักนี่อีวันหรือว่าที่โดนกระจ้องในปากหัวมึง
มันต่างกันเลย
ถูก
ไปจอบนะ ปาปุ๊บแถวปั๊บโลดเลย
บอยอันอะไรนะเดี๋ยวสองคนมาเลย มันสองหัวคนเนี่ย ยังไง
อ่า
ต่อ
มันจะสั่นเนาะ